มาดูกันค่ะ วันนี้เราจะได้ใส่แป้งแล้วนะคะ ระหว่างที่เรารอกันมาทั้งวันนะคะ รอกันยันมืดยันค่ำยัน3 ทุ่ม แล้วใส่เสร็จแล้วเราก็จะไปลงกันที่คลองเตยนะคะ ไปดูการลงกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะมาถึงแล้วนะคะท่าเรือคลองเตย เอาแป้งมาลงค่ะ คนงาน ลงใส่ตู้ส่งออกนอก คนงานลงของ ลงแป๊บเดียว ใส่ตู้ส่งนอก แป้งที่เราขนกันมาเมื่อคืนนะคะ เนี่ยมีแต่ตู้คอนเทนเนอร์ เยอะแยะไปหมด นะเขาเรียกท่าเรือคลองเตย เนี่ยค่ะ